ท่านต่อไปแพทย์หญิงเพชรดาว_โต๊ะมีนาครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันแพทย์หญิงเพชรดาว_โต๊ะมีนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยจากจังหวัดปัตตานีค่ะดิฉันได้ขอสงวนคำแปรยติมาตรา 37 ในแผนบูรณาการจังหวัดชายแดนภาคใต้งบประมาณ 6,200 กว่าล้านบาทค่ะขอปรับลดร้อยละ 3 ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ประการแรกค่ะการดำเนินงานแผนงานบูรณาการที่เริ่มดำเนินมาตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปี 2566 ที่เรากำลังพิจารณางบประมาณอยู่นี้เป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ แต่ก็ยังพบว่ายังไม่บูรณาการอย่างแท้จริงทั้งในส่วนของการวางแผนการบริหารการติดตามการใช้งบประมาณการทำงานยังยึดติดกับการทำงานแบบแท่งทำให้การใช้งบประมาณในลักษณะบูรณาการเป็นแนวนอนระหว่างหน่วยงานหรือกระทรวงไม่สามารถทำได้ตามเจตนารมณ์ของการบูรณาการดิฉันอยู่ในคณะอนุกรรมาธิการบูรณาการชายแดนใต้เป็นปีที่ 3 ค่ะมีอนุกรรมาธิการบางท่านก็ให้ยกเลิกแผนงานบูรณาการเพราะไม่บูมา 6 ปีแต่ดิฉันยังเห็นความสำคัญของการบูรณาการหลักการแนวคิดดีมากค่ะแต่ทางปฏิบัติดิฉันยังคิดว่าสอบตกไม่คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ได้ลงไปประการที่2ค่ะหน่วยเจ้าภาพร่วมซึ่งมีบทบาทที่สำคัญนั่นคือสภาความมั่นคงแห่งชาติศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และกรมน.ที่ต้องบูรณาการ15กระทรวง44หน่วยงาน3ส่วนราชการที่ไม่สังกัดสำนักนายกและ1หน่วยงานขององค์กรอิสระขาดการมีส่วนร่วมอย่างจริงจังส่วนใหญ่แล้วใช้วัฒนธรรมเดิมๆค่ะรวบรวมโครงการของแต่ละหน่วยงานมารวมกัน เป็นภารกิจที่เคยขอซ้ำๆเดิมๆทุกปีแต่ที่เหมือนกันทุกหน่วยงานนั่นคือหัวข้อค่ะเช่นตำบลมั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนแต่เนื้อหากิจกรรมต่างคนต่างทำขาดการเชื่อมโยงระหว่างกันหน่วยงานเจ้าภาพควรมีแนวทางติดตามประเมินผลอย่างชัดเจนกว่านี้ค่ะขอสไลด์ที่2ค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือการตั้งโจทย์การแก้ไขปัญหาถูกทิศถูกทางหรือไม่กับงบประมาณ18ปีกว่า 500,000 ล้านบาทเน้นสันติภาพเชิงลบเป็นหลักอยากให้ย้อนกลับไปดูรากเหง้าของปัญหาค่ะที่มีการศึกษามากมายรวมทั้ง18ปีที่ผ่านมาใช้งบวิจัยอย่างมหาศาลแต่กลับใช้ประโยชน์ได้น้อยมากขอสไลด์ที่4ค่ะดิฉันชื่นชมรายงานวิจัยภายใต้ชุดโครงการวิจัยประเด็นยุทธศาสตร์จังหวัดชายแดนภาคใต้ของสกสวปี 2561-62 นะคะดำเนินการไป9เรื่องค่ะอาจารย์อิสราสารติศาสตร์และอาจารย์แพรสิริศักดิ์ดำเกินได้นำผลงานวิจัยมานำเสนอในคณะอนุกรรมาธิการละเมิดสิทธิมนุษยชนขอสไลด์ที่4นะคะชุดวิจัยชุดนี้ได้ตอบคำถามสำคัญคืออุปสรรคการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่คืออะไรไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้าง ระบบทัศนคติค่านิยมและพฤติกรรมของคนกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องและที่น่าสนใจของงานวิจัยชุดนี้ก็คือกระบวนการรับฟังความคิดเห็นสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและกำหนดโจทย์วิจัยที่มาจากความต้องการของคนในพื้นที่ค่ะท่านประธานที่เคารพคะปีที่ผ่านมาทางศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการลงนามความร่วมมือกับหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการพัฒนาระบบพื้นที่เพื่องานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนสิ่งที่ดิฉันขออนุญาตตั้งข้อสังเกตนั่นก็คือการกำหนดโจทย์วิจัยไม่ควรที่จะมาจากยุทธศาสตร์หรือแผนพัฒนาของหน่วยงานหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งซึ่งจะไม่ตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่และงานวิจัยก็จะไม่เกิดประโยชน์และไม่สามารถที่จะไปขับเคลื่อนในพื้นที่ได้จริงสุดท้ายค่ะอนาคตสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราวาดภาพจะถึงฝั่งหรือไม่คงไม่ใช่งบประมาณหรือตัวเงินเป็นหลักแต่ต้องมาจากความเข้าใจ เข้าถึงพัฒนาอย่าเพียงเป็นลมปาก ต้องบวกกับความจริงใจจริงจังการบริหารความรู้สึกของทุกฝ่ายดิฉันขออนุญาตแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบ 20 จุดอีกครั้งนะคะ ขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยุติความรุนแรงด้วยสันติวิธีและใช้งบประมาณให้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จากภาษีของประชาชนด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นดิฉันขอปรับลดงบประมาณ3% ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ